สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องบุญมาพาโชคมื้อนี้ทั้งช่องบุญมาพาโชคกับสิมา เป็นสื่อกลางให้แนวทางของหวยฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ฮานอยมื้อวันที่สิบเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ ฮานอยของเฮาเมื่อวานนี่ก็ หลุดเนาะค่ะบ่เข้า มื้อนี้เฮาก็มาตามกันต่อเนาะค่ะมาเบิ่งกันใหม่ ว่าฮานอยมื้อนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิ นำเลขเด่นตัวใดมาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ติดตามกัน เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้เลขตัวใด มาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ติดตามกันเฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ ฮานอยมื้อวันที่สิบเดือน กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิเศษกระเด่นเจ็ดกับสามเนาะค่ะ สอง ตัวก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางสิมีสี่สามห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดสี่นี่แหละค่ะคือพิเศษ สำหรับปกติก็สิเด่นสองกับแปดเนาะค่ะ สองตัวก็สิมีอยู่สามคู่สามหางก็สิมีสองห้าสองแปดหกแปดนี่แหละค่ะคือปกติ สำหรับ วี ไอ พี ก็สิมีเด่นสามกับเก้าเนาะค่ะ สองตัวก็สิมีสามคู่สามหางก็สิมี สามสี่สามห้าเก้าห้านี่แหละค่ะคือฮานอยของเฮามื้อนี้ น้อยมาร่วมน้องแฮมก็สิมีอยู่สิบสี่คู่เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มาก็เก็บเอาไว้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะผิดถูกก็บ่ว่ากัน พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องบุญมาพาโชคแหน่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เซียนซาอูเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาได้เบิ่งได้ติดตามกันเนาะค่ะ ถ้าบ่มี เอฟ ซี เบิ่งทางอาจารย์เพิ่นก็ สิบ่เฮ็ด ฮานอยมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งต่อไปเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮากะเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะเพิ่นสิได้นำคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งต่อไปเนาะค่ะ คันบ่มี เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่อยากเฮ็ดเพิ่นบ่มีกำลังใจเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อเอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังมาพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ